โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับผมเกมที่ จะบอกว่าเทพเขาเล่นกันนะพวกกระจอกกันเล่นไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับผมก็มาอยู่กับน้องเกมนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาเล่นแมตช์จัดอันดับอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็น้องเกมเนี่ยเขาก็จะมีแรงที่สูงนะครับผมแล้วก็ทักษะดีนะครับผมแรงโก โกสี่ปะน่าจะโกสี่นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม มันเพิ่งรีแรงมาใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวมาจัดกันเลยเราแรงแบบบอลอยู่เลยนะครับแรงกากนะครับผมไป let's go ไปดูกันเลย เอ้ยเข้ามาแล้ว มาครับผม แถวบ้านเขาเรียกแบบไม่แบ่งชนชั้นแรงใช่ไหม ลงได้หมดเลยใช่ไหม
จนชั้นนี้เติมเยอะสุดนี้สุดยอดไปเลยนะ
อย่า เกมมันสองมาตรฐานอยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> ธรรมดาเรื่องปกติ เอ้ยเพื่อนมันพาลงไหนวะเนี่ย เฮ้ยลงแล้ววะ ลงไฟฟ้าปะน่ะ โอ้ยไม่ใช่วะ
โพชินอกนี่โพชินอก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 
เฮ้ย มีแต่คนมีเงิน คนมีเงินเท่านั้นที่จะเติม เอ้ยฝั่งโรงไฟฟ้ามีคนนะ ดูการลงแบบ e-sport ยังไง มาถึงก็ เก็บเห็ดกินก่อนเลย อี ธรรมดา P90 เฮ้ยกระโดด อะไรวะเนี่ย ดอกซากุระเอามาทำไมวะ แลกของเหรอ
กิจกรรมใหม่พี่กิจกรรมเกี่ยวกับดอกซากุระเอาไว้แลกของเอาไว้แลกชุดพี่
เฮ้ย IK เอ้ย AN มาวะต้องมาแล้ววะ มีคนอยู่นะตรงนั้นนะ พี่ไปขึ้นหอ
พี่ลองนะพี่เกาะแก้วมีประมาณ3 ตีนะพี่
ตรงไหนนะ ตรงไหน3ตี้วะ ใจเย็นนะ
ตอนที่พี่จะไปมีประมาณ3 ตีพี่
เฮ้ย3ตีเลยเหรอ พี่กำลังระแวดระวังอยู่ พี่กลัวพี่เล่นน้อย คอยนาน <laughs> ปะ ตามเพื่อนดีกว่า เกาะ มีแต่เกาะ หมวกไม่มี
พี่ก๊อฟดูท่าวิ่งดิ
ถ้าวิ่งอะไรวะ เฮ้ย
เนี่ยพี่ก๊อฟดูท่าวิ่งก่อนดิ
ทำไมมันคืออะไรอ่ะ
อะไรพี่อะไร
ไปตามเพื่อน
ไอ้ท่าวิ่งผมนะ
ตามเพื่อน ตามเพื่อน เฮ้ยใครยิงอ่ะ มาสิ เก็บตึงอ่ะ บอกเลย เก็บตึง เฮ้ย นี่เป็นไง กระโดดได้ด้วย เหี้ย เกมสมจริง ใครบอกว่าเกมแบบกากไม่มี เกมเขาออกจะสมจริง กูเข้ามาแล้วนี่หว่าบ้านหลังนี้ บ้าเลย ตามเพื่อน ตามเพื่อน หมวกก็ไม่มี เพื่อนมาไง จะเดินอ้อมทำไมเล่า มึงจะไปไหนก็ไป เดินอ้อมกันอยู่เนี่ย เอาเชียนี่นอนละ กูพึ่งไม่ได้เลยเนี่ย เอ้ย เฮ้ย ใจเย็นนะ เฮ้ย VSS ทำไมมีออร่า
เวเดส เวเดสใส่ของแต่งจะมีออร่า
เหรอ
ใช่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 ของแต่งจะเป็นการยิงแล้วยิงศัตรูแล้วติดพิษ
เฮ้ย ต้องใช้ละ พี่นี่ยังชอบเลยนะ VS เนี่ย เฮ้ย ตอนนี้เอาเลือดก่อน กระเป๋าก็ไม่มีกูเดินตัวเปล่าเลย
ก็มียา
บ้าเอ้ย
เนี่ยยาเนี่ย
ก็ไม่มีกระเป๋าเลยนี่
พี่ก๊อฟนี่เอานี่ไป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 
ไม่เดี๋ยวหาครับเอ้ยหมวก เก็บหมวกดิก๊อฟ ฟาร์มไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs>
ชิวๆ อีการเล่นแรงเราต้องเล่นแบบใจเย็น ทำไมกูขึ้นไม่ได้ กระเป๋าอยู่ไหนเฮล เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาอยู่ในใจพี่ต้องล้วงกระเป๋าออกมา
เฮ้ย สัตว์ไม่ใช่โดเรมอนเดี๋ยวก่อน เห็ด กินเห็ดครับแข็งแรง กินผักแข็งแรงแต่ถามว่ากินไหมไม่กิน
นี่ไงพี่กระเป๋าเนี่ยพี่กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าพี่
โอเคกำลังไปเอาการโดดแบบ e-sport นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะ แน่นอนปะ
แล้วพี่ก็โดนแย่ง
ไม่เป็นไรกระเป๋าหนึ่งก็พอแล้วไม่ได้เก็บของอะไรเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวไปแจกใช่ไหมพี่
ใช่เดี๋ยว ไปแจกไม่ดี พร้อมแล้ว
เออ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 
เฮ้ยมีคนยิง
พี่บาเลตบาเลตบาเลตเจาะไอ้วอ
อุ้ย อุ้ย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 ตายกูตาย อุ้ยตายได้ไง เก็บสู้เขาเอ้ยทำไมเพื่อนมันตายอ่ะ เพื่อนมันตายได้ไง มันจะไม่ออกจากบ้านเลยเนี่ยเหรอ
โดน โดนสไนยังไงล่ะ
อุ้ย อุ้ย คมขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วเกมฆ่ามัน ปืนมังกรอ่ะปืนมังกร เอ้ย เก่งจัดจัด จะแพ้ได้อย่างไร นี่มันแรงโก2อีกแล้วเนี่ย เนี่ยเขาโชว์แรงค์เนี่ยโก2นี่ โทนี่เนี่ย <laughs> แต่เติมทั้งตัวเลยนะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ โอ้โห เก่งเกินว่ะรับไม่ได้ มีแต่คน เทพๆก็รับไม่ได้ เอาไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับเกม Free Fire นะครับผมเกมคนเทพเขาเล่นกันเนาะ <laughs> เอาเวลารอด6 นาที ไอ้บ้าเอ้ยเก็บของอย่างเดียว บ๊ายบายครับ เจอกัน